สวัสดียามเย็นเพื่อนๆครับวันนี้เรา จะทำการปล่อยลูกพันธุ์ปลานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งใจจะ ปล่อยพันธุ์ปลาทับทิมนะครับลูกปลาทับทิมแต่เผอิญว่า ทาง ที่จำหน่ายเนี่ยเขาได้มาน้อยนะฮะก็เลยไม่พอก็เลยไม่ได้มานะครับก็เลยกลายเป็นว่าได้ ลูกปลาหมอหมอชุมพรนะครับมาแทนนะครับแต่ก็ได้มาแค่สองร้อยตัวครับมาลองเลี้ยงดูนะฮะสองร้อยตัวอันนี้เราตั้งใจว่าจะเลี้ยงไว้บริโภคเองนะครับปลาหมอชุมพร ก็ค่อนข้างจะราคาแพงเหมือนกันครับตัวละสี่บาทนะครับตัวเล็กนิดเดียวเองนะฮะเนี่ยนะฮะ ไซส์ พอๆกับปลานิลที่เราได้มาคราวที่แล้วนะครับ ตัวละสี่บาท ก็ค่อนข้างจะแพงครับ ปลาหมอชุดนี้เรา จะทำการเลี้ยงในกระชังนะฮะในกระชังที่เตรียมไว้จริงๆตั้งใจไว้เลี้ยงอนุบาลปลาทับทิมเมื่อวานแต่เมื่อไม่ได้ปลาทับทิมก็ต้องเลี้ยงปลาหมอแทนนะครับจะลองเลี้ยงดูในบ่อใหม่ของเรานะครับ ซึ่งเป็นบ่อที่เรายังไม่ยังไม่ได้ทำการปล่อยปลาจริงจังนะฮะมีตายด้วยหนึ่งตัวนะครับ ตัวละสี่บาทก็ถือว่าแพงพอสมควรครับ ปลาหมอชุมพรนะครับ หายไปหมดแล้วนะสองร้อยตัวนิดเดียวนะฮะ ลองดูครับว่าจะรอดสักกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็จะกลายเป็น ปลาให้เราได้บริโภคสักกี่ตัวนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไว้จำหน่ายแต่อย่างใดนะฮะเลี้ยงไว้บริโภคจะรอดสักกี่ตัวก็ค่อยว่ากันนะครับไม่ซีเรียสครับ อ่าปล่อยเกลี้ยงแล้วนะฮะเรียบร้อยอ่ะเหมือนจะมีติด อ่า น่าจะหมดแล้วนะฮะหมดแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ อีกหนึ่งชนิดที่เราได้มาวันนี้นะฮะก็คือ อ่าปลาสวายนะครับ ปลาสวายเนี่ยจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเอามาปล่อย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาเลี้ยงนะครับแต่เผอิญไปเห็นแล้วมันค่อนข้างจะสวยครับ ค่อนข้างจะ สวยน่าเลี้ยงก็เลย เอามาหนึ่งร้อยตัวนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีราคาเหมือนกันครับตกตัวละห้าบาทแต่ลูกพันธุ์ค่อนข้างจะสวยนะครับแข็งแรงแล้วก็ตัวโตนะครับ เราก็เลยเอามาหนึ่งร้อยตัวนี่ครับ ไซส์ดีเลยนะฮะตัวละห้าบาทครับ อันนี้เราก็ อ่าก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเลี้ยงรวมกับปลาอย่างอื่นได้หรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าก็น่าจะได้นะครับ ก็เลยเอามาลองเลี้ยงดูนะฮะปล่อยให้ทำให้เป็น ปลารวมไปเลยนะฮะในบ่อนี้บ่อใหญ่นี้นะฮะผสมผสานไป เดี๋ยววันหน้าถ้าได้ปลาทับทิมก็เดี๋ยวเอามาปล่อยเพิ่มอีกทีนึงนะฮะ ตอนนี้ก็มีปลานิลที่หลุดรอดเข้ามาคราวที่แล้วประมาณ ฝูงหนึ่งประมาณ สี่ห้าสิบ ตัวนะฮะที่เห็นอยู่นะฮะ เราก็ทำการ เลี้ยงให้เขาเติบโตในนี้แล้วก็ขยายพันธุ์ในนี้ไปเลยนะเดี๋ยวอาจจะต้องเอาพืชน้ำเอาอะไรมาลงอีกนะ คือบ่อเรามีหลายระดับนะครับตั้งแต่ จากหลังคันลงมาเนี่ยเบิร์มชั้นแรกที่เห็นหญ้าเนี่ยสองเมตรนะลึกสองเมตรจากหลังคันนะฮะถ้าดูแค่ปริมาณน้ำตอนนี้ก็ได้ประมาณห้าสิบเซน นะครับแล้วก็ ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งก็เป็นสี่เมตรแล้วก็ลึกลงไปชั้นล่างสุดเลยก็อีกเจ็ดเมตร <laughs> นะครับก็รวมแล้วสิบ สิบถึงสิบเอ็ด สิบสองเมตรประมาณนี้ฮะถึงจุดลึกสุดนะฮะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเมื่อกี้เราพักปลาแช่น้ำไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วนะฮะ ให้เขาปรับสภาพแล้วเนี่ยทีนี้เราจะทำการปล่อยนะครับ อ่าปลาที่เรานำมาเนี่ย เราต้องมาทำการปรับสภาพกับน้ำในพื้นที่ที่เราจะปล่อยก่อนนะครับแล้วค่อยมาอ่าปล่อยให้เขาลงไปหากิน แบบนี้นะครับถ้าเราไม่พักเนี่ยเรามาถึงแล้วเราปล่อยเลยเนี่ยบางทีปลาอาจจะน็อกน้ำได้นะครับ อ่าซึ่งน้ำในบ่อตอนนี้จืดสนิทครับเป็นน้ำฝนขุดตอนแรกอาจจะมีเรื่องของอ่าน้ำกร่อยได้นะฮะแต่ตอนนี้ก็ จืดสนิทแล้วไม่มีปัญหาแล้วนะฮะก็ปลานิลก็อาศัยอยู่ได้ปลาอย่างอื่นก็น่าจะได้ครับ อ่า โอเคครับวันนี้เราก็จะยังไม่ให้อาหารเขานะครับเพราะเพิ่งปล่อยไปก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีตายมี อ่ารอดสักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวให้อาหารเม็ดอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับก็ ดูสีน้ำสวยๆยามเย็นแล้วกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเติบโตดีไม่ดียังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ